ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บาย อี จี สไตล์ ประจำวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้อะไรยังไงช่องทางการถ่ายทอดสดทัพช้างศึกทีมชาติไทยพบทีมชาติซีเรียรอบชิงชนะเลิศโดยสนใจเชียร์ทาทัพช้างศึกลุ้นแชมป์แรกในรอบเจ็ดปีถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สิบสี่ ตุลาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยงานนี้ทางด้านของมาสดาเอชิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยล่าแชมป์ฟุตบอลคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสี่ ณ สนามกีฬาติณสูลานนท์จังหวัดสงขลาระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ตุลาคมทัพช้างศึกทีมชาติไทยพบกับทีมชาติซีเรียวันจันทร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง โดยคู่แรกฟิลิปปินส์จะลงชิงอันดับที่สามกับทาจิกิสถานทีมแกร่งเอเชียกลางในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นว่างานนี้นะผมบันเทิงอย่างแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยครับวันพรุ่งนี้นัดชิงแล้วเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงส่งต่อแรงบันดาลใจทัพช้างศึกถ่ายทอดลูกหนังในคลินิกฟุตบอลคิงส์คัพโดยงานนี้ทางด้านของเมื่อวัน สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะฮะเวลา เก้านาฬิกานายสุพิษพิทักษ์ธรรมประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยโค้ชโย่งนายวรวุฒิศรีมะคะอดีตทีมชาติไทยและก็นายไพศาลชโนวัคคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์และสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาร่วมเปิดกิจการกิจกรรมคลินิกฟุตบอลโดยมีเยาวชนเข้าร่วม หนึ่งร้อยสามสิบ คนจากในคนพื้นที่จังหวัดสงขลาและก็จังหวัดใกล้เคียงโดยนายสุพิษพิทักษ์ธรรมเปิดเผยบอกว่าคณะผู้จัดการคิงคัพได้จัดโครงการคลินิกฟุตบอลในวันนี้เพื่อเป็นแรงผลักดันให้กับเยาวชนในพื้นที่และก็ต้องขอบคุณคณะทำงานที่ช่วยกันคิดช่วยกันทำเพื่อให้น้องๆในพื้นที่จังหวัดสงขลาและก็จังหวัดใกล้เคียงวันนี้เราเห็นผู้ปกครองนะฮะและก็น้องๆมีความสุขดีและก็อยากจะให้จังหวัดสงขลานั้นกลายเป็นดินแดนของนักกีฬาทีมชาติพวกเราฐานะคนสงขลาเองนั้นจึงผลักดันฟุตบอลทุกระดับชั้นและจะทำต่อไป โดยนอกจากนี้นายสุพิษพิทักษ์ธรรมยังกล่าวถึงการเตรียมความพร้อมของแมตช์การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศบอกว่าตนเชื่อมั่นได้เลยนะว่าทีมชาติไทยจะคว้าแชมป์การแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ได้อย่างแน่นอนส่วนแฟนบอลที่จะมาชมตอนนี้ทราบดีว่าบัตรนั้นขายหมดแล้ว แต่เรานั้นได้จัดพื้นที่โซนแฟนไว้นะฮะให้กับแฟนบอลได้รับชมผ่านจอ แอล อี ดี และเชื่อได้เลยนะว่าแฟนบอลชาวสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงจะหลั่งไหลเข้ามาดูแมตช์ในหน้าประวัติศาสตร์ครั้งนี้กันอย่างล้นหลามอย่างแน่นอนครับอ่าและผมเป็นว่างานนี้ไปร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจทีมชาติไทยของเรากันด้วยนะงานนี้อย่าพลาดเด็ดขาด เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับข่าวต่อมาอะไรยังไงทางด้านของฝั่งอินโดนีเซียเตรียมได้แข้งใหม่ผ่านเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วโดยกันนี้เอริกโทเฮียนะฮะประธานลูกหนังอินโดนีเซียโพสต์เตรียมได้เควินคิดแนวรับวัย สิบแปด ปีช่วยทัพการูด้าลุยฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนพฤศจิกายนโดยกันนี้เควินคิดนะฮะกองหลังชาวเนเธอร์แลนด์เตรียมจะเข้าสู่กระบวนการขอสัญชาติอินโดนีเซียเพื่อจะเข้าร่วมทัพการูด้าคาดจะแล้วเสร็จและก็พร้อมรับใช้ทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่กำลังจะมาถึงโดยเควินคิดเป็นนักฟุตบอลระดับท็อปที่เกิดในเนเธอร์แลนด์มีคุณพ่อเป็นชาวเนเธอร์แลนด์คุณแม่เป็นชาวอินโดนีเซียก่อนที่จะเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลอาชีพกับฟิสเตอร์เซอร์อาร์เนมและก็เคยติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาแล้วชุด ยู สิบเก้า ปี ยู ยี่สิบ ปีและก็ ยู ยี่สิบเอ็ด ปี โดยสำหรับเควินคิดเนี่ยเคยร่วมทีมดังในยุโรปมาแล้วทั้งฟิออเรนติน่าเฟเยนูร์ดเอมโปรีฮอยบรุนเออรุนนะครับและก็โคเปนเฮเกนนอกจากนี้ยังเคยลุยศึกชิงแชมป์สโมสรยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกในครั้งนี้มาแล้วนะเป็นแต่ว่างานนี้นะผมถือว่าทางด้านของอินโดเนี่ยสมาคมเขาจัดเต็มจัดหนักให้เลยนะเพื่อทีมชาติของเขามีการโอนสัญชาติกันมาอื้อซ่าเลยนะฮะเรียกว่าค่อนทีมเลยก็ว่าได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอภิสิทธิ์เชื่อทีมชาติไทยดีพอจะคว้าแชมป์คิงส์คัพแม้ซีเรียเกมรุกดีนักเตะมีคุณภาพก็ตามทีโดยอภิสิทธิ์โสรดาเชื่อว่าทีมชาติไทยดีพอที่จะคว้าแชมป์คิงส์คัพแม้ว่าซีเรียเกมรุกจะดีนักเตะดูดีมีคุณภาพโดยกันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยจังหวัดสงขลานครินทร์ฟุตบอลชายทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมเตรียมความพร้อมก่อนนัดชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้ ที่จะพบกับทีมชาติซีเรียโดยทีมชาติไทยผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะฮะหลังจากที่เอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไปได้ สามต่อหนึ่ง โดยการซ้อมครั้งนี้มาสดาอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยให้นักเตะที่ไม่ได้ลงสนามรวมถึงคนที่ลงเล่นเป็นตัวสำรองไปไม่ถึง สี่สิบห้า นาทีรวมถึงอภิสิทธิ์โสรดามาร่วมฝึกซ้อมด้วยและก็ใช้เวลาในการฝึกซ้อมประมาณหนึ่งชั่วโมงเน้นที่การเรียกแมตช์ฟิตในครั้งนี้ โดยก่อนการฝึกซ้อมอภิสิทธิ์โสรดาได้กล่าวบอกว่าผมดีใจที่ได้สัมผัสเกมแรกกับทีมชาติไทยชุดใหญ่รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่าในครั้งนี้เป็นอย่างมากส่วนตัวผมเองก็ที่ผ่านมายอมรับเลยนะว่าค่อนข้างจะยากเล็กน้อยแต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งก็เริ่มปรับจังหวะได้แต่สภาพอากาศก็ไม่เป็นใจสักเท่าไหร่กับสไตล์การเล่นของเราแฟนบอลที่เข้ามาทำให้เรานั้นดีใจและก็ตื่นเต้นที่ได้เห็นแฟนคลับเป็นจำนวนมากนัดชิงชนะเลิศก็ขอให้เข้ามากันเยอะๆแบบนี้อีกต่อไปเกมต่อไปกับซีเรียเราได้ดูการเล่นของเขาไปบ้างแล้วเดี๋ยวทางโค้ชคงจะวิเคราะห์เพิ่มเติมเพื่อจะให้นักเตะเรานั้นได้ทราบถึงข้อมูลในครั้งนี้ ส่วนตัวคิดว่าทีมชาติไทยของเราสามารถจะเอาชนะซีเรียได้ ผมมองว่าซีเรียเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่ง และก็มีฟีฟ่าแรงกิ้งที่ดีกว่าของเรา แต่ในสนามก็เท่าๆกัน เรานั้นจะสามารถเก็บชัยชนะในครั้งนี้ได้ หลังจากที่ลงสนามกับทีมชาติไทยนัดแรกได้คุยกับครอบครัวเยอะมากเลยครับ จริงๆแล้วก็คุยกันตั้งแต่ก่อนจะมาแล้ว ผมเนี่ยตื่นเต้นและก็พยายามบอกความรู้สึกของกับครอบครัว ว่าเรานั้นรู้สึกอย่างไรที่ได้ลงสนามในครั้งนี้ไป ผมคิดว่าการเจอกับซีเรียต้องระวังทุกเกมเกมรุกของเขา และนักเตะแต่ละคนต่างก็มีคุณภาพ เราต้องเอ่อระวังพวกเขาทุกตำแหน่งสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบ ในโปรแกรมการแข่งขันวันที่ สิบสี่ ตุลาคมมีดังต่อไปนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนัดชิงชนะเลิศอันดับสาม ฟิลิปปินส์พบทาจิกิสถาน เวลา ยี่สิบนาฬิกานัดชิงชนะเลิศไทยพบซีเรีย ทั้งสองนัดแข่งขันที่สนามกีฬาติณสูลานนท์จังหวัดสงขลา ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสอง Facebook เอฟ เอ Thailand และก็ Facebook YouTube ช้างศึก Official ในขณะนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเรากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ขอให้ฟ้าฝนเป็นใจ เมื่องานนี้เอกนิษฐ์ปัญญา เผยปัจจัยที่ทีมชาติไทยจะชนะซีเรียคว้าแชมป์คิงส์คัพ สองพันยี่สิบสี่ นะ โดยขอให้ฟ้าฝนเป็นใจในเกมนี้เมื่อเอกนิษฐ์ปัญญาเผยปัจจัยที่ทีมชาติไทยจะสามารถที่จะ ทางด้านของชนะทีมชาติรัสเซียนะฮะในการคว้าศึกคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยกันนี้เอกนิษฐ์ปัญญาตัวรุกจากปีศาจแดงแห่งเอเชีย อุระวะเรดไดมอนด์ทีมดังในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่น ออกมาย้อนความในเกมที่ทีมเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไปได้ สามต่อหนึ่ง พร้อมมั่นใจจะสามารถเอาชนะทีมชาติซีเรียคว้าแชมป์คิงส์คัพ สองพันยี่สิบสี่ ได้ทั้งนี้เอกนิษฐ์ปัญญากองกลางทีมชาติไทยได้กล่าวเลยนะว่าผมคิดว่าเกมกับฟิลิปปินส์เรานั้นเล่นค่อนข้างจะดี แต่ด้วยสภาพอากาศที่มีฝนตกหนักทำให้ทีมของเรานั้นเล่นยาก แต่ก็ดีใจที่ทีมของเราสามารถเก็บชัยชนะในครั้งนี้ได้ โดยแมตช์ที่ผ่านมามีคิดว่าสภาพอากาศไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อทีมของเรา เพราะว่าเรานั้นกับฟิลิปปินส์นั้นเจอฝนเหมือนกัน แต่ทำให้เล่นได้ยากนิดหน่อย เกมต่อไปภาวนาให้ฝนไม่ตกดีกว่านะ แต่ถ้าฝนตกก็อยู่ที่แท็กติกของโค้ชว่าจะเล่นอย่างไร ซีเรียเป็นทีมที่ดี แต่เชื่อได้เลยนะว่าเราจะผ่านซีเรียไปได้ ส่วนเรื่องการลงสนามก็อยู่ที่การตัดสินใจของโค้ช ผมเนี่ยไม่ค่อยกดดันอะไรมากมายนัก ขอบคุณแฟนบอลชาวจังหวัดสงขลาที่มาเชียร์เราที่สนาม วันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ ฝากแฟนบอลชาวไทยทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันด้วยสำหรับทางด้านของการแข่งขันฟุตบอลชิงชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบ ในโปรแกรมนะฮะ การแข่งขันในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมจะมีดังต่อไปนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนัดชิงชนะเลิศอันดับสาม ฟิลิปปินส์พบทาจิ และก็เวลา ยี่สิบนาฬิกานัดชิงชนะเลิศไทย พบกับทางด้านของฝั่งซีเรียในครั้งนี้นะ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บาย จี สไตล์ประจำวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ